ดามดัสกรนักแสดงผู้รู้จักกันดีในบทของดาวร้ายตลอดกาลมีผลงานภาพยนตร์มากกว่า 300 เรื่อง ผลงานที่สร้างชื่อให้ดามดัสกรเป็นอย่างมากนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องทองกำกับโดยฉลองภักดีวิจิตร
เอาละครับเพื่อการ safety ความปลอดภัยนะครับต้องมีการฝึกซ้อม แล้วตอนนี้ก็มาถึงการเอาจริงแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า ความสมบูรณ์แบบจะขนาดไหน
นี่มัน ลาบกินลาบ ได้หมดเลย เฮ้ย จะไปไหน พี่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร แต่ว่า มึงมีอะไรส่งมาให้พี่ดีกว่า
ตัวเองกับลูกหมา
ลูกหมา ลูกหมาอะไรอย่างเงี้ย เอาสักเม็ดไหม
ในวันนี้นะครับแหมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ONC นะครับนำโดยพี่โหน่งของเรานะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วทีมสตันท์ของเรา ในวันนี้นะครับก็คงจะได้เทคนิคต่างๆ รวมถึงการ safety ที่ทำให้ร่างกายเราปลอดภัยนะครับ จงจำไว้นะครับว่าอย่าเล่นคนเดียวนะครับ ควรจะมีผู้ที่ชำนาญในการฝึกสอนนะครับ ติดตามชมนะครับ ภาพรายการย้อนหลังและเนื้อคลิปเนื้อหาพิเศษที่บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครนะครับ ได้ที่นี่ www.martialwarrior.tv หรือ www.facebook.com/martialwarrior.tv นะครับ ติดตามชมพวกเราได้ใหม่ในคราวหน้านะครับ ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับรายการ Hidden Warrior สวัสดีครับ
และนี่ก็คือฉากแอคชั่นที่สมบูรณ์แบบของ Hidden Warrior ประจำสัปดาห์นี้ครับ
นี่ไปไหนกันดี ลาบไปกินลาบเสร็จแล้วก็ไปกินลาบ
เฮ้ยจะไปไหน
ที่มีอะไรครับ
เขาไม่มีอะไรมาก แค่อยากได้อะไรติดไม้ติดมือนิดหน่อย
ตัวเองกับลูกหมา
ลูกหมา ลูกหมาเหรออย่างเงี้ย เอาสักเม็ดไหม
มีอะไรให้พูดจากันพี่
เมื่อคืนมึงสัญญากูว่าไงเพื่อนจะไม่ทิ้งกัน
ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย เอาชิปมาให้กู เอาชิปมาให้กู
กูบอกให้เอาชิปมาให้กู
ชิปหาย
กูบอกว่าทุกคน